ค่ะ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหาเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนนะคะ หรือว่าเปอร์เซ็นต์ error นะคะ ในวิชาเครื่องมือวัดไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ สูตรของการหาเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนนะคะ คือเปอร์เซ็นต์ error เท่ากับ absolute ค่าจริง ลบค่าที่วัดได้ ส่วนค่าจริงคูณ 100%นะคะ เพื่อเพิ่มความเข้าใจเราจะมาพาหากันนะคะ ค่ะวิธีการหานะคะ ตัวอย่างคือจงหาเปอร์เซ็นต์ error เมื่อค่าแรงดันไฟฟ้าของแบตเตอรี่เท่ากับ 12 โวลต์นะคะ แต่ว่าใช้โวลต์มิเตอร์วัดค่าได้ 13.2 โวลต์ค่ะ เรามาหากันเลยนะคะ วิธีหาก็คือวิธีทำเราก็จะแทนสูตรไปก่อนนะคะ เปอร์เซ็นต์ error เท่ากับ ค่าจริงนะคะคือ 12 โวลต์นะคะ ส่วนค่าที่วัดได้คือ 13.2 นะคะ แล้วก็ส่วนด้วยค่าจริงคือ 12 โวลต์นะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมาย absolute นะคะ คูณด้วย 100%ค่ะ ค่ะ เราก็จะลบกันข้างบนก่อนนะคะ ข้างบน 12 ลบ 13.2 ก็จะได้ลบ 1.2 ส่วนด้วย 12 ใส่เครื่องหมาย absolute แล้วก็คูณด้วย 100%นะคะ ลบ 1.2 ส่วนด้วย 12 ก็จะมีค่าเท่ากับ 0 ลบ 0.1 ค่ะ แล้วก็ใส่ absolute ไว้เหมือนเดิมนะคะ คูณด้วย 100% ค่ะ ลบ 0.1 นะคะ ถอด absolute ก็จะได้ 0.1 ค่ะ นำมาคูณกับ 100% นะคะ ค่ะ พอเอา 0.1 คูณ 100% นะคะ ก็จะได้ค่าคือ 0.1 ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การหาเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนในครั้งนี้คือ 0.1 ค่ะ ดังนั้นนะคะ ในการวัดครั้งนี้ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนคือ 0.1 นะคะ ซึ่งน้อยมากนะคะ ก็ในการสอนครั้งนี้ก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะ ก็ขอจบการนำเสนอการหาเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนในวิชาเครื่องมือวัดเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ